ในเรื่องด่วนที่สาม อยู่ในเรื่องด่วนที่สามนะครับของพันเอกทวีสอดส่อง ได้มอบหมายให้ท่านสมาชิกกมลศักดิ์ ลีวาเมาะเป็นผู้เสนอขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่นราธิวาสพรรคประชาชาติ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมได้รับมอบหมายจาก พรรคประชาชาติโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ในฐานะที่เป็นผู้เสนอ ญัตติ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศ ในส่วนของพรรคประชาชาติ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้นะครับ พรรคประชาชาติเราถึงแม้จะเป็นพรรคเล็กมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพียงไม่กี่ท่าน ก็ต้องขอบคุณทางสมาชิก ท่านอื่นที่ได้ร่วมลงชื่อ จนเป็นที่มาที่พรรคประชาชาติเราสามารถเป็นหนึ่งในเจ้าของญัตติ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยครับพรรคการเมือง ฉบับที่พศ ในวันนี้ ท่านประธานครับ จุดยืนของพรรคประชาชาติเราที่มาที่เราได้ยื่นขอแก้ไข พระราชบัญญัติฉบับนี้ เป็นผลสืบเนื่องมาจาก ตลอดระยะเวลาที่เรามีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เราใช้บังคับกันอยู่ ซึ่งเป็นกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนี้ ช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมาหรือการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เราเห็นว่ามีหลายอย่างที่ยังไม่สอดคล้อง และก็เป็นปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติ ก่อนที่จะมีพรรคประชาชาติเราจะมีการแก้ไข ตามญัตติที่ได้ยื่นต่อประธาน รัฐสภา เราได้มีการประชุมหารือ ฝ่ายกฎหมาย และก็นำงานวิจัยหลายๆอย่าง เพื่อนำไปสู่การแก้ไข ตามฉบับที่ผมจะขออนุญาตท่านประธาน ได้อ่านหลักการและเหตุผล และตอนท้ายจะขออนุญาตอภิปรายประกอบหลักการและเหตุผลที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับ หลักการ ของพรรคประชาชาติเราที่ได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยกเลิกการจ่ายเงินเพื่อเป็นทุนประเดิมของพรรคการเมือง โดยยกเลิกมาตราเก้าวรรคสอง สอง แก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติเกี่ยวกับข้อบังคับพรรคการเมือง เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสิบห้า วงเล็บหก วงเล็บเจ็ด วงเล็บสิบสี่ วงเล็บสิบห้า และวงเล็บสิบหก วรรคสอง ซึ่งเราเน้นในเรื่องของค่าสมาชิกพรรค ที่สมาชิกจะต้องพัก ที่สมาชิกที่สมัครการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเดิมหนึ่งร้อยบาทเป็นห้าสิบบาท วงเล็บสามก็คือยกเลิกการกำหนดข้อบังคับพรรคการเมือง ในลักษณะที่เป็นการให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุม ครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง และการเรียกเก็บค่าบำรุงพรรคการเมืองแบบตลอดชีพ โดยยกเลิกมาตราสิบห้าวรรคสามวรรคสี่และวรรคห้า สี่ ยกเลิกเหตุสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกพรรคการเมือง เนื่องจากไม่ชำระค่าบำรุงพรรคการเมืองเป็นเวลาสองปีติดต่อกัน โดยยกเลิกมาตรายี่สิบเจ็ดวงเล็บสาม ซึ่งเดิมในมาตรายี่สิบเจ็ดวงเล็บสาม จะมีบัญญัติไว้ ว่าการไม่สมัครค่าสมาชิกพรรคการเมืองสองปีติดต่อกันทำให้สมาชิกภาพของบุคคลนั้นสิ้นสุดลง ตรงนี้เราก็ยื่นขอแก้ไขเพิ่มเติม ต่อมานะครับ เราให้มีการยกเลิกบทบัญญัติเกี่ยวกับการกระทำ อันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ โดยยกเลิกสองมาตราก็คือมาตรายี่สิบแปดและยี่สิบเก้า ตรงนี้เป็นประเด็นที่มีการกล่าวถึงกันมาก เดี๋ยวตอนท้ายผมจะอธิบายเหตุผลว่า ทำไมพรรคประชาชาติเราถึงให้มีการยกเลิกทั้งสองมาตราคือมาตรายี่สิบแปดและยี่สิบเก้า ในตอนท้ายผมจะขออนุญาตอภิปรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักการต่อมาก็คือ ยกเลิกบทบัญญัติเกี่ยวกับการเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด โดยยกเลิกมาตราสามสิบห้าและแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสามสิบหก ตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาในทางปฏิบัติจริงๆ ต้องยอมรับนะครับว่าตามกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองที่เราใช้บังคับอยู่ พรรคการเมืองแต่ละพรรคประสบปัญหาในการตั้งตัวแทน พรรคการเมืองประจำจังหวัดเพื่อนำไปสู่ primary vote เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพราะเหตุไรเราถึงไม่ให้มีการยกเลิกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ต่อมานะครับ ให้มีการยกเลิกตำแหน่งให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติเกี่ยวกับการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สี่สิบเจ็ด มาตรา สี่สิบแปด และมาตรา สี่สิบเก้า ก็คือเกี่ยวเนื่อง มาตราเหล่านี้เกี่ยวเนื่องกับ คำที่มีอยู่บัญญัติไว้ที่มีคำว่าตัวแทนพรรคการเมืองก็จะมีมาตราเหล่านี้บัญญัติไว้ดังนั้นเมื่อเรามีการยกเลิกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดจึงต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตราที่เกี่ยวข้องด้วย ต่อมานะครับ ก็คือให้ยกเลิกบทบัญญัติเกี่ยวกับการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดย ยกเลิกมาตรา ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก และมาตรา ห้าสิบเจ็ด นั่นคือไม่ต้องผ่านกระบวนการตัวแทนพรรคการเมืองในแต่ละจังหวัด ต่อมานะครับ แก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกตำแหน่งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดที่ได้รับบริจาคเพื่อประโยชน์ในการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองโดยแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หกสิบเจ็ด ต่อมาแก้ไขเพิ่มเติมการกระทำที่เป็นเหตุให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมือง โดยแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสามเพราะว่าเดิมที่บัญญัติใน เก้าสิบสอง วงเล็บสามกรณีที่กระทำความผิดหรือฝ่าฝืนในมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เป็นเหตุให้ยุบพรรคการเมือง ท่านประธานครับมีอีกสองประเด็นที่ในหลักการที่เราได้ขอแก้ไขเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของบทกำหนดโทษ นั่นก็คือ มาตรา หนึ่งศูนย์สี่ ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเดิมและก็ยกเลิกบทกำหนดโทษในส่วนของมาตรา หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติที่เรายื่นแก้ไขทั้งหมดนะครับตามที่ผมได้ อภิปรายเมื่อสักครู่นี้กล่าวโดยสรุปก็คือมีการยกเลิกทั้งหมด ยี่สิบ มาตรา และก็มีทั้งหมดในตัวร่างที่ขอแก้ไขมีทั้งหมด สิบเจ็ด มาตรา ทั้งนี้นะครับ ด้วยเหตุผลที่เราต้องแก้ไขเนื่องจากว่า ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งพรรคการเมือง การดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมือง และการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งมีบทบัญญัติบางประการ ที่ไม่สอดคล้องกับการบริหารงานของพรรคการเมืองในปัจจุบัน สมควรแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติเกี่ยวกับข้อบังคับพรรคการเมือง การกระทำอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดและการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้พรรคการเมืองสามารถบริหารงานได้อย่างคล่องตัวและมีประสิทธิภาพจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ประกอบรัฐธรรมนูญ ท่านประธานที่เคารพ ตามที่ผมได้กล่าวตั้งแต่ต้นว่าตั้งแต่สมาค่าสมาชิกพรรค ในทางปฏิบัติจริงๆทุกวันนี้นะครับ เป็นปัญหาสำหรับพรรคการเมืองที่มีอยู่ และก็มันย้อนแย้งกับ การที่เราจะทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง ต้องยอมรับนะครับว่า ค่าสมาชิกภาพพรรคที่แต่ละคนสนใจที่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคจำนวนหนึ่งร้อยบาท เป็นเวลาหนึ่งปีที่ไม่ใช่ตลอดชีพนี้ พรรคการเมืองแต่ละพรรคผม กล้าพูดได้เลยนะครับว่า เวลาไปหาสมาชิกพรรค ให้เขาสมัครสมาชิกพรรคไหนจะขอรูปถ่ายไหนจะขอบัตรประชาชน ไม่กล้าหรือละอายใจที่จะไปขอค่าสมาชิกพรรคหนึ่งร้อยบาท บางคนบอกว่า สมัครสมาชิกแล้วยังต้องให้เงินกับพรรคอีกหรือนี่คือความเข้าใจของพี่น้องประชาชน เราอาจจะมองว่าจำนวนหนึ่งร้อยบาทเป็นจำนวนที่น้อยนิด แต่กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชนบท มีรายได้น้อยหนึ่งร้อยบาทก็ถือว่ามีมูลค่าสูงสำหรับเขา ดังนั้นทางพรรคเราเห็นว่า น่าจะมีการลดในส่วนนี้เป็นห้าสิบบาท ประเด็นต่อมา ที่มีบัญญัติไว้เดิมนี้นะครับ ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด วงเล็บสาม ที่บอกว่าคนที่เป็นสมาชิกไม่ชำระค่าสมาชิก สองปีติดต่อกันให้ถือว่าขาดสมาชิกภาพ ตรงนี้ผมถือว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วนี่นะครับ มันก็โยงไปถึงการที่ให้เรายกเลิกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ต้องยอมรับว่าสมาชิกพรรคการเมือง หลายๆพรรค การได้มาซึ่งสมาชิกพรรค เป็นที่มาจากคนที่เป็นตัวแทนประจำจังหวัด หรือคนที่ต้องการลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดนั้นๆเป็นคนหามาอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนตามกฎหมายที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ นั่นคือที่มา เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนี่นะครับ เขาก็ไปเขาหามา ให้ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคน ให้ได้มากกว่าหนึ่งร้อยคนตามที่กฎหมายกำหนด ปรากฏว่าสมัครแล้ว ลงสมัครแล้ว ไม่ได้รับการเลือกตั้ง พอไม่ได้รับการเลือกตั้งก็ทอดทิ้งหรือบางทีคนที่แพ้การเลือกตั้งคราวหน้าก็ไปลงพรรคพรรคอื่น ไปลงสมัครสมาชิกพรรคอื่นสมาชิกที่เขาสรรหามาก็เป็นปัญหากับพรรคการเมืองที่มีอยู่ ที่ได้รับสมัคร และก็ไม่สามารถติดตามได้โดยง่าย สุดท้ายนะครับ คนเหล่านั้นเขาเองก็ไม่รู้จะติดต่อกับใครเพราะคนที่เขา มีความประสงค์สมัครตั้งแต่แรกไม่ได้อยู่พรรคนี้แล้ว แต่ใจยังอยู่ที่จะพรรคนี้ งั้น เมื่อกฎหมายบัญญัติว่า หากไม่สมัครสมาชิกพรรคสองคราวติดต่อกันสองปีติดต่อกันให้ถือว่าขาดสมาชิกภาพตรงนี้เราเห็นว่ามันเป็นการจำกัด การเติบโตของพรรคการเมืองหรือมีความรู้สึกว่าในเมื่อเขายังมีใจอยู่ในเรื่องของค่าสมาชิกพรรคไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ท่านประธานครับ ด้วยเวลามีจำกัดผมขออนุญาตเข้าประเด็นในเรื่องของการเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ทำไมพรรคประชาชาติเราถึง ได้ให้มีการยกเลิก ต้องยอมรับครับท่านประธานครับว่ากฎหมายนี้เป็นเรื่องใหม่ ผมเองก็ใหม่ ในการเข้าสู่เวทีการเมือง แต่ได้สัมผัสในการปฏิบัติจริงๆแล้วนี่นะครับ ทุกพรรคผมเชื่อว่ามีปัญหาหมด ในเรื่องของการเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด แล้วยังต้องมีสาขาในแต่ละเขต พรรคการเมืองไหนไม่มีตัวแทนประจำจังหวัด ไม่มีตัวแทนประจำเขตไม่สามารถส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งได้ อย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ต้นนะครับ ว่า ประชาธิปไตยเราต้องส่งเสริมให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็ง เราต้องเปิดกว้าง ให้มี การ หาสมาชิกพรรคหรือต้องสร้างความยุ่งยากให้น้อยลงในการที่จะเป็นตัวแทนเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการสมัครสมาชิก ผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับ ที่ผ่านมา ปรากฏว่ายังไงครับ การเป็นตัวแทนสมาชิกพรรคการเมืองแต่ละจังหวัด เหมือนเป็นการแสดงละครให้กับกกต.ไม่ใช่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่กฎหมายต้องการให้มีหรือต้องการให้เป็น เพราะการเป็นตัวแทนประจำจังหวัดนำไปสู่การเลือกตั้งโดยใช้ระบบ primary vote นั่นก็คือว่า ให้สมาชิกของแต่ละจังหวัดมีการประชุมในแต่ละจังหวัดนั้นแล้วจัดสรรคัดสรรผู้สมัครในแต่ละจังหวัด ให้เป็นผู้สมัครของพรรคนั้น แต่ปรากฏว่าในทางปฏิบัติจริงๆครับท่านประธานครับ มันเหมือนมีการล็อกโหวตไว้แล้ว นั่นก็คือว่าพรรคแต่ละพรรค อย่างตอนนี้นะครับมีการหาสมาชิกคนที่จะลงสมัครในแต่ละเขตไว้ล่วงหน้าแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่มีการประชุมตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเพื่อคัดสรรหรือสรรหาคนที่จะลงสมัครตามเจตนารมณ์ของ primary vote แต่พอถึงเวลาจริงๆในใจมีอยู่แล้วว่าจะส่งใคร แต่สุดท้ายนะครับ ก็ให้มีการจัดการประชุมเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นคือเหมือนเป็นการแสดงละคร และก็เหมือนกับเป็นการระบบขยะของการ เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามองเห็นว่ามันไม่น่าจะเป็นระบบที่มีอยู่ในเรื่องของพระราชบัญญัติพรรคการเมืองจึงเป็นที่มาที่พรรคประชาชาติเราแลเห็นว่าน่าจะมีการยกเลิกระบบตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ท่านประธานครับ ประเด็นสุดท้าย ที่ผมอยากเรียนท่านประธาน ก็คือเป็นที่การกล่าวหรือว่าเป็นที่ถกกันว่า พรรคประชาชาติเราทำไมไปยกเลิกมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเก้า ที่ได้บัญญัติเกี่ยวกับประเด็นการครอบงำหรือชี้นำพรรคการเมืองให้ขาดความเป็นอิสระ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ก่อนที่จะมีการยื่นแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ พรรคประชาชาติเราได้มีการถกเรื่องนี้เป็นอย่างมาก อย่างที่ผมได้กล่าวตั้งแต่ต้นว่า ระบบประชาธิปไตย จะเข้มแข็ง จุดเริ่มต้นเป็นที่มาจะต้องเริ่มต้นจากพรรคการเมืองที่มีความเข้มแข็ง พรรคการเมืองจะมีความเข้มแข็งได้ จะต้องเปิดกว้างให้ประชาชนมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตยให้มากที่สุด กฎกติกา จะต้องไม่เป็นการบีบรับความเจริญเติบโตของพรรคการเมือง พรรคการเมืองจะต้องมีการเติบโตโดยธรรมชาติ และคนที่ตัดสินความเติบโตของพรรคการเมืองได้ที่สำคัญที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดคือพี่น้องประชาชน ไม่ใช่กฎระเบียบหรือ กฎหมายต่างๆที่ไปบีบรับ ไม่ให้พรรคการเมืองเจริญเติบโต เรามาดูในมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ที่บัญญัติไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในประเด็นเรื่องห้ามมิให้ผู้ใดที่ไม่ใช่เป็นสมาชิก ครอบงำหรือชี้นำให้พรรคการเมืองขาดความเป็นอิสระ ประเด็นตรงนี้ ท่านประธานครับเราต้องย้อนกลับไปดูในกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า เพราะว่ามาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ที่ได้บัญญัติไว้ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ มันมีบัญญัติอยู่แล้วในมาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง มันเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญ สี่สิบห้า วรรคสอง ที่บอกว่ากฎหมายลูกที่จะออกมานี่นะครับ จะต้อง เป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรการให้สามารถดำเนินการโดยอิสระ ไม่ถูกครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองนั้น รวมทั้งมาตรการกำกับดูแลไม่ให้สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เมื่อเราดูกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า วรรคสองแล้วเนี่ยนะครับเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญวรรคสอง สี่สิบห้า วรรคสองนี้ เขาต้องการให้ออกกฎหมายลูกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ให้กำหนดมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้มีการครอบงำหรือชี้นำพรรคการเมืองให้ขาดความเป็นอิสระ แต่ปรากฏว่ายังไงครับ มาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กลับไปใช้คำล้อมากับรัฐธรรมนูญกฎหมายมาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง เป๊ะๆเลยครับ หาดูมาตรการตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า วรรคสองไม่ได้ แถมยังได้บัญญัติไว้นะครับโดยใช้คำว่าห้ามมิให้ นั่นหมายความว่า ถ้าเราตีความในฐานะนักกฎหมายแล้วนี่นะครับ นั่นคือการบีบรัดหรือจำกัดการเจริญเติบโตของพรรคการเมือง ในทางกลับกัน ท่านประธานครับ กฎหมายเดิม ในมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ปรากฏว่า ถ้าเราดู นะครับ ในความหมายของคำว่าครอบงำและชี้นำ ไม่มีความหมายใดๆที่ชี้ชัดว่าอะไรคือการชี้นำ อะไรคือการครอบงำในทางกลับกันกลับกลายเป็นว่า บทบัญญัติของสองมาตรานี้ทั้งมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กลับกลายเป็นเครื่องมือเปิดช่องให้มีการยุบพรรคการเมืองง่าย ผมไม่ได้พูดลอยๆ แต่มีตัวอย่างให้เห็นแล้วที่ผ่านมา ว่าสองมาตรานี้นะครับ เพราะเดิมมันมีบทกำหนดโทษบัญญัติไว้ด้วย ฝ่ายตรงกันข้าม อาศัยการตีความเข้าข้างตนเองเพื่อกำจัดศัตรูกำจัดคู่ต่อสู้ทางการเมืองเมื่อตนเองมีอำนาจ โดยใช้มาตรานี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้พรรคประชาชาติเราแลเห็นว่า หากยังบัญญัติมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า แล้วนี่นะครับ มันจะเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตย มันจะเป็นอันตรายต่อการเจริญเติบโตของพรรคการเมืองตามเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมยกตัวอย่างท่านประธานครับ เมื่อความหมายในมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ใช้คำลอยๆคำว่าครอบงำและชี้นำ ให้ขาดความเป็นอิสระ หากมีการครอบงำ แต่ว่าครอบงำในทางที่ถูกต้อง หากมีการชี้นำชี้นำเพื่อให้พรรคการเมืองนี้ หาสมาชิกให้เยอะที่สุด หรือชี้นำให้มีการชนะการเลือกตั้งแบบสุจริตและโปร่งใส อย่างนี้ ถ้ามาตราเดิมมาตราเดิมที่บัญญัติไว้ จะตีความยังไง ท่านประธานครับ ทางพรรคประชาชาติ เรามีจุดยืน ก็คือ เราเพิ่งเป็นพรรคที่เพิ่งคลอดมาใหม่ เราเป็นพรรคเล็ก เราต้องการเห็นความเจริญเติบโตของพรรคเล็กไปสู่พรรคใหญ่ในอนาคต กฎหมายที่ไปจำกัด การเจริญเติบโตโดยธรรมชาติของพรรคการเมืองเราไม่เห็นด้วย งั้น ในมาตราทั้งสองมาตรานี้ เราไม่ได้มีความประสงค์ต้องการให้เห็นเป็นอย่างอื่นหรือมีเจตนาเป็นอย่างอื่น เพราะว่า ในส่วนของการครอบงำ การชี้นำ มันยังมีอีกหลายมาตราครับ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับเดิม ก็มีอยู่ในมาตราสิบสี่ การครอบงำชี้งำในส่วนของมาตรา ที่ให้พรรคการเมืองรับเงินจากบุคคล นิติบุคคล ปีละไม่เกินสิบล้านบาท ตรงนี้คือถือเป็นการครอบงำไม่ยิ่งกว่าเลยครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำครอบงำหรือชี้นำ แต่เปิดกว้างให้มีการบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลปีละสิบล้านบาท ตรงนี้อันตรายกว่า หาก จะจำกัด หรือ กำหนดกรอบไม่ให้มีการครอบงำชี้นำพรรคการเมือง จะต้องให้ชัดเจนกว่านี้ ส่วนจะชัดเจนเช่นไรอย่างไร เราพรรคประชาชาติยินดีที่จะไปถกไปเถียงหรือรับฟังข้อเสนอแนะ ในชั้นกรรมาธิการ ในชั้นนี้ เราในฐานะพรรคประชาชาติ ถึงแม้จะเป็นพรรคเล็กแต่เราต้องการเห็นระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย เต็มใบมากกว่านี้ และต้องการเห็นความเจริญเติบโตและขอโอกาสให้กับพรรคการเมืองเล็กๆได้มีโอกาสเจริญเติบโต เป็นพรรคการเมืองที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ในอนาคตมากกว่านี้ด้วยกฎหมายที่จะต้องมีการแก้ไขตามที่เราได้ยื่นต่อสภาแห่งนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเป็นร่าง